ประตูด้วยประตูด้วย
เปิดประตูเจ้าที่ตำรวจเปิดประตูหน่อยครับ
เปิด
เปิดประตูหน่อย
มันไม่เปิด เข้าไปเลยนะ ลองดูดิใช่ไหมเออมันเปิดแค่ มีคนอยู่นะ
เปิดประตูหน่อยเปิดประตู
รถอยู่เปิดครับ
เปิดเปิดเปิดประตู
ขอต้อง กลับบ้านได้
ไม่ได้ไม่ได้
เปิดประตูเปิดประตู มันล็อกแต่ว่าล็อกไม่นาน
ไม่ไม่ดึงดึงได้เลยครับ ดึงแรงๆกระชากไปเลยครับ สองคนนะ
ล้อมันติดลูกกรงข้างใน มันล็อกข้างใน
พยายามคุยตื้อว่าเล่นได้แล้วเท่านั้นเท่านี้ แต่ว่าถอนออกไม่ได้เนื่องจากติดนู่นนี่นั่น เพื่อให้ผู้เสียหายเนี่ยโอนเงินเข้ามาเพิ่ม ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ
ค้นจับกุมเว็บหลอกปั่นบาคาร่านะครับหรือหลอกลงทุนนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ย มาร่วมลงทุนในการเล่นการพนันออนไลน์นะครับโดยทางกลุ่มเนี่ยก็จะอ้างว่าจะเล่นแทนให้นะชักชวนลงทุนครั้งแรกก็ตั้งต้นที่ สามพัน นะครับแต่แล้วก็จะหลอกเพิ่มไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายแล้วก็จะปิดเว็บหนีนะครับรวมทั้งตลอดถ้าพี่น้องประชาชนอยากจะมีการเล่นจริงๆก็จะมี เว็บการพนันส่วนหนึ่งให้เล่นการพนันออนไลน์ด้วยนะครับ ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับทางศูนย์ พี ซี ที ตรนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนจึงได้เข้าทำการวางแผนทำการสืบสวนนะครับจนพบนะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย จำนวนหลายคนจุดที่เราตรวจค้นทั้งหมดเนี่ย สิบจุดห้า จังหวัดนะครับเบื้องต้นเนี่ยสามารถจับกุมผู้กระทำความผิดได้ ประมาณ สิบหก รายนะครับอยู่ระหว่างการขยายผลนะครับถึงผู้เกี่ยวข้องต่อไปนะครับ ความเสียหายของพี่น้องประชาชนนะครับที่ถูกหลอกเล่นเนี่ยการพนันออนไลน์เนี่ยเสียหายกว่ามากกว่าเดือนหนึ่งหลายร้อยล้านบาทนะครับ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็ในวงเงินการพนันเนี่ยก็เฉลี่ยเดือนละ ประมาณเท่าไหร่ในวงการพนันที่เห็นในพวกที่เล่นพนันจริง
ประมาณ เดือนหนึ่งก็
หลายล้านนะครับหลายล้านตอน